สวัสดีครับพี่น้องครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณคุณเจฟฟรีย์นะครับที่ได้ให้ความรู้ทางด้านดนตรีกับเรา เพราะฉะนั้นครับคำว่า Giocoso Giocoso นะครับผมจำง่ายๆมีคำว่า joy J O Y joy แปลว่าอะไรครับแปลว่าความชื่นชมยินดีครับ ในกระบวนการการสรรเสริญพระเจ้านะครับมีขั้นมีตอนครับ และเราก็จะต้องมีความชื่นชมยินดีแทรกอยู่ตลอดเวลาและคำว่า Giocoso นะครับก็คือเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับด้านดนตรีตั้งแต่นักประพันธ์ นักแสดงคือนักขับร้องตลอดจนวาทยากรด้วยฉะนั้น ความมีขั้นตอนของดนตรีและกระบวนการการสรรเสริญพระเจ้าของชีวิตของเรา เช่นเดียวกันครับย่อมต้องมีขั้นมีตอน พี่น้องครับในขณะที่ conductor นั้นกำลังเตรียมที่จะ นำเพลงสอนเพลงและ เพื่อที่จะทำให้ ผู้ที่ฟังจะได้เข้าถึงวิญญาณของเพลง โดยเฉพาะยิ่งเพลงนมัสการสรรเสริญพระเจ้านั้นการที่พวกเราจะต้องยึดมั่นในหลักการ4ประการดังต่อไปนี้นะครับ ในการที่เราจะมีความชื่นชมยินดีอย่างมหาศาลเป็นความชื่นชมยินดีเป็นล้นพ้น ที่แปลว่า Giocoso นั้นก็จะต้องมาจากประการแรกคือ the right relationship with Christ ก็คือการมีความสัมพันธ์กับพระเยซูคริสต์ครับมาเป็นอันดับแรกถ้าหากว่าผู้ที่นมัสการพระเจ้านั้นไม่ได้ รื้อฟื้นความสัมพันธ์กับพระเยซูคริสต์นั้นก็มีปัญหาครับการรื้อฟื้นความสัมพันธ์กับพระเยซูคริสต์นั้นก็คือการทูลขอการอภัยโทษสารภาพบาปกับพระเจ้าเสียก่อน ในกระบวนการการสรรเสริญพระเจ้านะครับเราทั้งหลายต้องกลับมาดูชีวิตของเรา ว่าเรามีความสัมพันธ์กับพระเยซูมากน้อยขนาดไหนด้วยการสารภาพบาปประการที่2ครับเราจะต้องมีสามัคคีธรรมกับบรรดาคนทั้งหลายที่ร่วมกันสรรเสริญพระเจ้า เวลาที่เราขับร้องหรืออยู่ในคณะนักร้องในการสรรเสริญพระเจ้านะครับเราจะต้องมีความสามัคคีธรรมการคืนดีและมีความสัมพันธ์กับพี่น้องในคณะนักร้องของเราหรือในคริสตจักรของเราประการที่3ครับก็คือเป็นการขับร้องหรือเป็นการแสดงออกมาอย่างดีที่สุดก็เรียกว่า high performance นะครับ high standard of performance ก็คือการที่เราจะร้องเพลงหรือการที่จะทำอะไรก็ตามนะครับขอให้เราทำดีที่สุดทำเพื่อถวายพระเจ้าประการที่4ครับการที่เราจะต้องรวมใจเป็นหนึ่งเดียวกันการร่วมใจการรวมใจเป็นหนึ่งเดียวกันในการรับใช้พระเจ้าในการนมัสการพระเจ้าในการสรรเสริญพระเจ้าเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพื่อที่เราจะรับพรและเป็นพรครับ การร่วมมือร่วมใจกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนั้นเป็นอะไรที่จะทำให้พระพรของพระเจ้านั้นหลั่งไหลผ่านชีวิตของเราไปถึงคนอื่นได้เพราะฉะนั้น ในทางกลับกันนะครับพี่น้องถ้าเราไม่มี Giocoso หรือถ้าเราไม่มี Giocoso นะ เราไม่มีความชื่นชมยินดีมันแสดงออกด้วยใบหน้าครับ ผมเคยเทศนาและลงมาสมาชิกที่รักผมนะครับเขามีความปรารถนาดีกับผมเขาบอกว่าอาจารย์ครั้งนี้เนี่ยหน้าตาอาจารย์เนี่ยบูดบึ้งซึมเศร้าเหลือเกินไม่มีความชื่นชมยินดีเลยเวลาอาจารย์เทศนาเนี่ยมันขาดพลังพี่น้องครับพี่น้องดูหน้าผมนะครับถ้าผมยิ้มสายตาผมยิ้มด้วยนะครับปากผมยิ้มใบหน้าผมยิ้ม แสดงถึงความชื่นชมยินดีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใบหน้าผมบูดบึ้ง พี่น้องสังเกตได้ผ่านวิญญาณผ่านอารมณ์ของการแสดงออกบนใบหน้า ทำให้ Giocoso นั้นไม่เกิดเพราะฉะนั้นการที่เราจะรับใช้พระเจ้าสรรเสริญพระเจ้านี่คือความรับผิดชอบครับ เราจะทำให้ สมาชิกผู้ที่ได้ยินได้ฟังดนตรีของเรานั้นมันมีความ ห่อเหี่ยวนะครับ ความเหือดแห้งของอารมณ์นะการหายไปการท้อแท้การถดถอยเนี่ยครับคือสิ่งที่เราเองนั้นจะต้องระมัดระวังอย่างเป็นที่สุดให้ชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราการถ่ายทอดบทเพลงเราจากเนื้อร้องก็ดีคำนองก็ดีจะถ่ายทอดความชื่นชมดีต่อไปได้ พี่น้องครับก่อนที่จะจากกันในวันนี้นะครับผมขอมอบพระคัมภีร์2ข้อด้วยกันให้กับพี่น้องครับพระคัมภีร์ข้อแรกอยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่100ข้อที่1และข้อที่2นะครับ ชาวโลกทั้งสิ้นเอ๋ยจงเปล่งเสียงชื่นบานถวายพระเจ้า จงปฏิบัติพระเจ้าด้วยความยินดีจงเข้ามาเฝ้าพระองค์ด้วยการร้องเพลง พระคัมภีร์อีกบทนึงครับก็คืออิสยาห์บทที่35ข้อที่10ผู้ที่รับการไถ่ของพระเจ้าจะกลับ และจะมายังสิโยน ด้วยร้องเพลง มีความชื่นบานเป็นนิจบนศีรษะของเขาทั้งหลาย เขาจะได้รับความชื่นบานและความยินดีความโศกเศร้าและการถอนหายใจจะปะลาดไปเสีย ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับให้มี Giocoso ความชื่นชมดีเต็มเปี่ยมครับ สวัสดีครับ
ให้สันติสุขครอบครองหัวใจ ไม่คิดกังวล ไม่ว่าอะไร ฝากให้พระองค์ให้ทรงดูแล ตลอดไป ให้สันติสุขที่เกินเข้าใจ ให้รักพระองค์เต็มล้น ภายใน ชื่นชมยินดีเมื่อมีพระองค์คอยห่วงใย ให้คนที่อ่อนล้า จงเข้ามา มารับเอาการเยียวยา คนที่หมดหวัง และท้อใจมารับการเติมให้เต็ม สันติสุขที่เหนือความสุขใดๆทั้งโลกนี้ไม่มีให้แต่ในพระเยซู พระองค์เติมเต็มทุกหัวใจ ให้สันติสุขที่เกินเข้าใจ ให้รักพระองค์เต็มล้นภายใน ชื่นชมยินดีเมื่อมีพระองค์คอยห่วงใย ให้คนที่อ่อนล้า จงเข้ามา มารับเอาการเยียวยา คนที่หมดหวัง และท้อใจมารับการเติมให้เต็ม สันติสุขที่เหนือความสุขใดๆทั้งโลกนี้ไม่มีให้แต่ในพระเยซู พระองค์เติมเต็มทุกหัวใจ สันติสุขที่เหนือความสุขใดๆทั้งโลกนี้ไม่มีให้แต่ในพระเยซู พระองค์เติมเต็มทุกหัวใจ